กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ค่ะนะฮะ เอ็น เค เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งกินคู่กับยาของคุณหมอนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลสิ่งต่างๆที่เกิดจากร่างกายของเราที่เป็นเชื้อโรคต่างๆหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้บรรเทาเบาบางมากยิ่งขึ้นหลักๆเลยเขามีคอซิตินนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงและก็แก้ไขนะฮะเราไม่ได้รักษาแต่เราจะใช้ในเรื่องของการบำรุงแก้ไขนะฮะ
ครับ อืม ครับ
คุณทานยาคุณหมอควบคู่ไปแล้วก็กินตัว เอ็น เค ไปด้วยรายละเอียดเรามี call center ชื่อว่าเจ๊ปานนะคะคุณโทรไปหาเจ๊ปานได้เลยวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับหนึ่งกล่องเนี่ยหกสิบเม็ดด้วยกันนะครับทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะครับกล่องละ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อสองกล่องราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์นี้ คิว อาร์ Code นี้สามารถใช้กับโปรปีใหม่ได้ซื้อครบ สองพัน ได้ของขวัญไปเลยนะครับกับผ้าขนหนูน่ารักน่ารักนะครับ
บางทีคนเราไม่รู้นะ
เออ
เราไม่เคยเราเราเราไม่สบายแล้วเราก็ไม่กินยา
อืม
บางทีมันก็เป็นสิ่งที่ดีตับไตไส้พุงเราก็อาจจะปลอดภัย
อืม ครับ
แต่บางทีการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มันถูกต้องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีด้วย
ครับ
นะคะโอมเคยไหมแบบว่าไม่เคยช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่เกิดอะ
แล้ววนแล้วอยู่ดีๆวนมาเรื่องนี้
กูเพิ่งจะวน
คุยเรื่องเอ็นเคเรื่องนี้คือคุยก่อนเข้ารายการ แล้วพอพูดเอ็นเคก็วนมาเรื่องนี้
เราจะเล่าให้ฟังไงแล้วมีน้องคนหนึ่งหน้าตาหล่อมากหน้าตาน่ารัก
อ๋อ
เด็กอุทัยธานี ก็เป็นคนที่ไม่เคยชอริ้วเฮียงเลยตั้งแต่เกิดมากูถามว่าทำไมเธอไม่เคยชอริ้วเฮียงเลยเหรอมันบอกว่าครับพี่เต๋าผมไม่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 ทำผมไม่ชอบของพวกนี้
ทำแต่ละ
กูบอกว่ามันอ่านแต่หนังสือพระอ่านแต่การ์ตูน
เออสวดมนต์เหรอ
สวดมนต์แล้วก็เดินในห้องสมุด บอกชีวิตมึงไม่มีเหี้ยอะไรน่าตื่นเต้นเลยเนาะ <laughs> ไม่เหมือนโอมเนาะ
เออ
ลากกินตลอด
สุด
เออแล้วเสร็จทีนี้จนมันปวดปวดเส้นเส้นตรงข้างหลังอะตรงตรงอัณฑะอะ
ๆอืม อ่า
มันปวดมันบอกมันปวดมันก็ไปหาหมอ
ครับ
พอไปหาหมอเสร็จปั๊บหมอเขาก็คำพอคำมันเจ็บ
เออ
หมอเขาก็เลยถามว่ามันเหมือนมีอ่ะโทษนะคุณผู้ชมมันเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นะมันเหมือนมีน้ำน้ำอสุจิเนี่ยค้างค้างไว้เยอะมากแต่ไม่เคยเอาออก
ไม่ได้เอาออกอ๋อ
เขาก็บอกให้เอาออกไม่ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับว่ะอืม
เออ ไม่ดีไงเพราะคุณเขาไม่ชอบ
อืม กูว่าไม่วันวันรูตัน รูตันนะเราเดามาแงะนะมึง กูบอกว่าเดี๋ยวแม่จะแม่จะพาไปดู fucking show พาไปดูนู่นดูนี่ไม่ดีไม่ดีไม่พี่เต๋าผมขอนะครับผมผมผมขออย่างอย่าพาผมไปในสถานที่อโคจรอย่างนั้น
เออ อีคนนี้อย่างเงี้ย
มึงนั่งเจ็บไข่ต่อไปเถอะค่ะ กูไม่รู้จะพูดช่วยอย่างมึงยังไง
อุตส่าห์หาทางออกให้เนาะ
เออ หาทางออกให้ลูกสาว
เอ อ
แล้วก็หลอกให้มันมานอนกับเราเนาะเผื่อเราจะได้ช่วยชอริ้วเฮียงให้มัน
อืม
พี่เต่าครับมันไม่ดีนะครับเราเป็นพี่เป็นน้องกัน
แม่คิดว่าพี่น้องไหม
กูก็กระเทยหลายคนก็บอกว่า
ก็มาหล่อใช่ไหมล่ะ
มันหลอกเขาบอกว่าเออเดี๋ยวกูจะช่วยมึงมึงก็นอนเฉยๆเดี๋ยวกูทำให้มึงเออ
เออเดี๋ยวก็สบายตัวแล้ว
เออเดี๋ยวเวลาอะไรมันออกมาแล้วก็ให้โยมกิน แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ไม่ดีครับผมสวดมนต์ดีกว่าครับเออค่ะ
เออ บรรลุธรรมไปด้วยเวอร์
ค่ะ
อืมมึงก็บรรลุต่อไปแก
เรื่องของมึง
แล้วก็นะ
นะ นอนเจ็บกระโปงต่อไปค่ะ
เอามาเข้าข่าวดีกว่านะฮะไปดูเบลล่าราณีกันนิดหนึ่งนะครับควงคู่ไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับทริปหิมะหวานเคมีแรงชวนจิ้นนะฮะโอ้ยเขาไปเที่ยวด้วยกันเหรอนะครับเปิดตัวคู่ด้วยกันนะฮะอ่าเป็นเปิดตัวคู่กันด้วยรูปภาพนะฮะอย่างเบลล่าราณีแล้วก็อย่างไบร์ทวชิรวิชญ์เองนะครับยืนข้างกันท่ามกลางหิมะสีขาวล้อมรอบความโรแมนติกนะฮะโอ้ยไปเที่ยวที่ไหนกันเนี่ยนะครับแทบจะ
ใครอะไบรท์เหรอ
ไบรท์เนี่ยเออแล้วก็เบลล่านะครับก็ในรูปอินสตาแกรมก็ต่างฝ่ายก็ต่างลงรูปวิวทิวทัศน์กันเนาะกับภูเขาฟูจิใช่ที่ฤดูหนาวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
หล่อจังเลยน้องไบรท์ ญี่ปุ่นหรือเปล่า อยากมีแฟนชื่อไบรท์
อืมนะฮะสำหรับการรวมตัวในครั้งนี้นะครับนะเพื่อน
อยากมีแฟนชื่อวิน
อ๋อแม่มีแฟนชื่อขวดไปก่อนแล้วกัน
มันไม่ยอมมันจะสวดมนต์อย่างเดียว
อีกคนเมื่อกี้ชื่อขวดนะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนนะฮะอ่ะนอกจากจะมีนักแสดงสุดฮอตอย่างเบลล่าราณีแล้วก็ไบร์ทไปแล้วก็ยังมีพิธีกรชื่อดังอย่างเจนนี่ปาหนันแล้วก็เลโอไปด้วยนะครับมาร่วมทริปญี่ปุ่นกันด้วยนะครับ
โอ้เลโอก็หล่อ
อ่าพร้อมกับใส่ชุดนี่เลยนะครับเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าชุดอะไรนะคุณแม่
กิโมโน
ชุดยูคาตะ
ยูกาตะ
เอ่อยูคาตะแล้วกิโมโนมันเดียวกันมั้ยคนละอันกันเหรอมันอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออ ถ้าผู้ชายเป็นยูคาตะ
เออก็เป็นหนึ่งในชุดญี่ปุ่น
แต่ทำไมเลโอหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะลูก
นะ
เลโอ
เขาอาจจะมีอายุหรือเปล่า
แต่แต่ญี่ปุ่นเขาชอบแบบเจนนี่ปาหนันนะเขาชอบคนผิวสี
ครับ เออแต่ยังแต่ถึงยังไงก็มีแฟนคลับครับพอเห็นรูปคู่เบลล่าไปก็มีความคิดใจอยากจะให้สองคนในจิ้นกัน
อืม เนี่ย ชุดอย่างเงี้ยแม่มีหลายซีดีเลยเนี่ย
เฮ้ยมีหลายชุด
หลายซีดี
อ๋อหลายซีดีเหมือนเป็นหนังญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเหรอที่เป็นหนังแบบต่อสู้เป็นหนังไซไฟหรือว่า
สู้เหี้ยเลยล่ะ
<laughs> หนังอะไรอะ
เดี๋ยวค่อยเล่า
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ฮะ
เรื่องอะไร
มันเขียนว่า เอ วี อวตาร
<laughs> อ๋อ
อวตาร
ภาคภาคเก่า
อุ้ยไบร์ทหล่อจังเลยอ่ะ
เออนะฮะ
น้องไบร์ทหล่อหล่อ
นี่นะเขาก็แบบน่ารักทั้งหล่อทั้งสวยก็น่าจะไปงานแล้วแหละถ้าดูทรงแบบเนี้ยเนาะ
น่าเป็นงาน
น่าจะเป็นงานอีเวนต์แหละแต่ว่าพอไปเที่ยวก็มี
โอ้ ย
รูปน่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับให้จิ้นกัน
โอ้ยเห็นไบร์ทใส่ชุดนี้กูไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมอะ
กูนึกถึงหนังนั้นที่กูดูตลอดเลย หล่อจังเลยอ่ะ
อ๋อหนังอวตารนะนะ
โอ
อื้ ม หนังก็หล่ออยู่แล้วไง
เนี่ย ผู้ชายญี่ปุ่นผู้ชายผู้หญิงผู้ชายญี่ปุ่นใส่ชุดนี้มันจะหล่อหล่อแต่ต้องไม่อ้วนนะถ้าอ้วนก็จะไม่หล่อมันจะเหมือนซูโม่
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดผู้ชายหุ่นดีๆหน้าหล่อๆใส่มันก็จะดู
แล้วคนญี่ปุ่นเวลาอ้วนแล้วชอบหัวล้านตลอดเลยอะเป็นอะไรอะผมเขา
มันก็เป็นพันธุกรรมเขาแหละเออ
หล่อ ถ้าผอมก็จะหล่อแต่ถ้าอ้วนต้องทรงหัวล้านหัวหัวโหลนเลยนะ
ญี่ปุ่นหน้าตาดี ญี่ปุ่นหน้าตาดีค่ะเพื่อนอยู่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเดินมาสิบคนก็หล่อประมาณแปดคน
เออ อืมก็รอไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เกาหลีนี่เดินมาสิบคนนะเดินก็ดูได้แค่สองคนดูได้จริงๆคือในทีวีข้างนอกจอก็คือแบบว่าท่านผู้นำ
อืม อืม อืมของเกาหลีใต้
เหนือ
<laughs>
<laughs> มึงอยากเห็นคนเกาหลีจริงๆมึงดูเกาหลีเหนือเขาคือพี่น้องกัน
อืม เออ
แต่ถ้าเกิดญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ผู้ชายหล่อลูกสาวไปมาบอกแม่หนูไปลงเขาเรียกว่าออนเซ็นใช่ไหม
ทำไม ครับ
เห็นหมดเลยแก้ผ้าหมดเลยปุกปุยปุยมุย
โอ้ อืม เออ ปุยมุยเกินปุยมุย
เออแล้วหน้าตาดีทั้งนั้นเลยผู้ชายญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยอ้วนนะเขาหุ่นดี
เป็นอย่างนั้น
แต่เขาชอบผู้หญิงผิวคล้ำ
ครับ
อย่างโอมไปอย่างแม่ไปเนี่ยเป็นดาวตาโตคิ้วเข้มผิวคล้ำเขาชอบ
เป็นดาวเลย อืมชอบเลยเหรอ
หน้าหวานหวาน
อ๋อเหรอเออแล้วต้องไปหาแฟนญี่ปุ่นเหรอ
อืม ใช่
เราถึงจะได้
แล้วก็ต้องไปโตเกียวไงไปโตเกียวอืมื
โตเกียวเนาะ อ มทำไมต้องไปแต่โตเกียวกันไปเที่ยวอื่นไม่ได้เหรอ
อีนี่มึงก็ต้องมึง
เมืองอื่นมันก็มีไหม
มึงก็ไปลงโตเกียวก่อนเก็บให้หมดโตเกียวก่อนแล้วแล้วค่อยเปลี่ยนเมืองอีนี่อย่างโง่
<laughs> โห ตาย ถ้าโตเกียวหมดนี่ก็ตายห่าแล้วนะแม่
ไม่ตายโตเกียวมีแต่พาเพื่อนไปมาออนเซ็นน่ะเดินลงไปอ่ะ
ไหนจะ เออ
คุณแม่หวัดดีมีแต่กระเทยไทยนอนนอนในออนเซ็นกันเต็มไปหมดเลย
เออ อืมก็ target เดียวกันไปเหมือนกัน จุดประสงค์เดียวกันเนาะ
สมัยก่อนก็มีญี่ปุ่นมาจีบกูหล่อชิบหายเลย
อ่าไอ้จ๋ามาจีบเลย
เออจีบกู
อืม
กูก็ไม่กูก็อยากจะได้มันนั่นแหละเออแต่มันก็มันไปชอบอีกคนหนึ่งหน้าเหี้ยมากกูทำไมญี่ปุ่นชอบกินเอเลี่ยนล่ะ
อืม เออ
เออแต่พอไฟสว่างใช่ไหมเขาก็เจอฉันเขาก็โดนมาจีบขอบงขอเบอร์ฉันก็เลยให้ไปอืม
อืม แล้วได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไงมันพูดกันไม่รู้เรื่องไงมันพูดภาษาญี่ปุ่น
อ่าเหรอ อ๋อ อ่าอ๋อเออสิ
กูพูดได้แค่คำเดียวอีไต
เออ <laughs> อีคือด้วย
อีคืออีไต
เออ มันแปลว่าอะไรอะ
โอ้ยพี่เสียว
<laughs>
โอ้ยเซ็งมันเสียวมันเจ็บ
เคยเห็นคนเขาพูดกันก็ไม่ค่อยได้รู้หรอกไม่เคยได้แบบ
ตอแหล มึงอยากรู้ภาษาญี่ปุ่นแต่มึงถามได้แค่คนเดียวในบริษัทเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะอีมัคคาร่า
ใครอะ อ๋อ
เขาจบเอกญี่ปุ่น
โอ
โอ้ย
้
วันนั้นไปขายของมันนะมันบอกแม่หนูมีแฟนแล้ว
อืม
มีมีเมียแล้ว
อืม
มีเมียด้วยนะมึงไม่ใช่มีผัวนะมีเมียนะ
เออ อืม
แล้วมัคคาร่าทำยังไงหนูติดโควิดก็ติดจากเมีย
เออ
เดี๋ยวระวังจะติดเอดจากเมียด้วย
แล้วอยู่ด้วยกันไหม
แม่แม่เขาไล่ออกไปจาก
เอออุ๊ย
แม่เขาไม่ให้ เอาผู้ชายเข้าบ้าน
อ๋อ
เขาไล่ออกไปเลยเคยพาผัวเข้าไปในบ้านแล้วพ่อไล่พ่อไล่ตีออกไปเลย
อืม <laughs>
พ่อไม่รู้ว่าลูกเป็นกระเทย
โอ้โห
พ่อสงสัย
จริงเหรอ
จริง โอ้โหอะไรทุกวันนี้เขาทำธุรกิจนี่นะ
อ่า
รถขนดินนะโอ้เบื้องหน้าทำรถขนดิน
อ๋อ ครับเบื้องหลังเหรอ
นี่ก็เธอเอ่ย
เอานะครับมาดูกันนี่ดีกว่าเขาว่าดีกันจริงหรือว่าเป็นการแสดงกันหรือเปล่านะครับสำหรับคุณแพรรี่ไพรวัลย์และพี่ศรีสุวรรณจันยานะครับโพสต์รูปโมเมนต์หวานแทบจะจูบปากกันเลยทีเดียวนะฮะเออก็เคยออกมาฉากกันเดือดผ่านนั่นแหละเราเคยเห็นกันไปแล้วสำหรับคุณแพรรี่แล้วก็คุณศรีสุวรรณนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นข้อพิพาทกันนะแต่ว่าล่าสุดเองนะครับก็แพรรี่ก็เผยภาพที่ทำ เอฟ ซี ส่งข้อความคิมิโนโตะกันรัวๆเลยกับภาพกอดกับพี่ศรีนะครับนี่แล้วก็ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแทบจะจูบแก้มหอมแก้มกันแล้วเนี่ยพร้อมท่าทางที่เล่นอยู่ไม่น้อยแคปชั่นบอกว่าพบกับดิฉันและพี่ศรีในรายการแย่งซีนเร็วๆนี้ค่ะนี่นะฮะ
เออนะคะ
นอกจากนี้แพรรี่ยังเผยอีกว่าบทบาทของพิธีกรไม่อนุญาตให้ดิฉันเกลียดใครค่ะ
เออ
ทุกแขกรับเชิญคือมิตรภาพสำหรับดิฉัน feel ลูกสาวสัมภาษณ์พ่อรับรองว่าทุกคำถามดิฉันได้ถามแทนใจปวงชนชาวไทยทุกคนค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
ด้านชาวเน็ตก็เมนหาว่าดีกันแน่นะวีจะอยู่หัวกันในรายการไหมหรือว่าบางคนบอกว่าพิธีกรจะอดทนได้กี่เบรกเนี่ย
ไม่หรอก ไม่หรอก
เนอะ
ทุกคนมีความดีทุกคนมีมุมของความน่ารักของแต่ละคน่อยู่ที่ว่าเราจะหยิบยกตรงไหนมาด
ใช จริงจริงูตอนนี้เขา ตีกันเดือดกันมันก็เป็นประเด็นนั้นๆอืม
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในวงการบันเทิงค่ะ
ครับ
นะคะ
ทำร่วมๆกันไปเถอะได้เงินเนาะได้เงินทั้งคู่อ่ะ
อืม นะคะ ไม่แน่ใจพี่ศรีอาจจะ ได้ค่าน้ำมันรถ
มันก็ได้เงินนะเออ
อย่าใช้คำว่าง่ายเงินเลยใช้ค่าน้ำมันรถมากกว่า
อ่า
อืมนะคะอย่าไปทะเลาะกันเลยนะคะก็เป็นห่วงทั้งคู่ค่ะนะคะ
ทำให้ทะเลาะแล้ว
ไม่ก็อย่าทะเลาะกันดีแล้วเป็นห่วงทั้งคู่
อืมก็มันไม่มีอะไร คุณแพรรี่เขาไม่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จะมาร้องมาอะไรเขาก็ทำชีวิตชีวิตเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์
บ้าเขายังมีประเด็นกับแม่ลีน่า
<laughs> หมายถึงกับพี่สีว่าไม่มีแล้วไม่ได้ร้องอะไรกันแล้วแต่แม่ลีน่ามีอะไรอ่ะ
เอาล่ะคะ ค่ะได้ค่ะ ผมเขาด่าแพรรี่
อ๋อ
แพรรี่ก็ด่ากลับ
อืม
อืมดังด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
เออดังกันเลยนะฮะ
นะคะเอาฝากไว้ด้วย เอ็น เค คุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
รายละเอียดในเรื่องของสรรพคุณต่างๆถามพี่ปานบริษัทของเรานะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าเราพูดออกอากาศมากไม่ได้นะฮะเพราะว่า
อืม
ตัวนี้เนี่ยลูกค้าก็มีเฉพาะกลุ่มแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีและมียอดสั่งจองและก็ยอดสั่งซื้อเยอะที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยค่ะ
ดูแลร่างกายของเราใครป่วยง่ายไม่สบายบ่อยอยากบูสต์ร่างกายนะครับต้านเชื้อไวรัสต่างๆเนาะนะครับให้ร่างกายเราแข็งแรงวันนี้ เอ็น เค หนึ่งกล่องหกสิบเม็ดนะฮะทานเช้าก็เย็นครั้งละหนึ่งเม็ดหนึ่งกล่องราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อสองกล่องราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับหรือที่ ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับและอย่าลืมโปรปีใหม่ซื้อครบกี่บาทคุณแม่
ซื้อครบ สองพันบาท
สองพันบาท
ซื้อเฉลี่ยเฉลี่ยกันมาก็ได้นะคะได้ตุ๊กตาหมีเป็นผ้าเช็ดขนหนูนะคะ
อืม ผ้าเช็ดขนหนู
ผ้าเช็ดขนหนู
เออ
เนี่ยว่าจะซื้อไปให้อีขวด
เออ มันจะเช็ดทำไมนะเพราะเขาไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว
ไม่แน่
ไม่แน่
นะคะซื้อกันไปนะคุณผู้ชมนะคะตามโปรนี้เลยค่ะ
เออ ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ